หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ท่านถือกำเนิดที่อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา ต่อมาท่านได้บวชเรียนศึกษาพระธรรมชั้นสูง ออกธุดงค์เผยแพร่ธรรมะไปตามในที่ต่างๆ เกิดเรื่องราวปาฏิหาริย์ต่างๆ จนได้รับความเลื่อมใสจากผู้คนมากมายครับ และยังได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นสมเด็จเจ้าพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ และเรื่องราวปาฏิหาริย์เรื่องหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากๆ ก็คือเรื่องที่ท่านเหยียบน้ำทะเลจืด เมื่อคราวที่ท่านโดนโจรสลัดจับตัวไป ส่วนสถานที่เก็บอัฐิของหลวงพ่อให้ผู้ศรัทธามากราบไหว้ อยู่ที่วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีครับ จากตำนานจนกลายมาเป็นความศรัทธา ทุกวันนี้จึงปรากฏรูปหล่อและเครื่องรางของขลังของหลวงปู่ทวดอยู่ทั่วไทย ความศักดิ์สิทธิ์เชื่อกันว่าจะให้คุณในด้านโชคลาภและแคล้วคลาดปลอดภัยครับ ใครมีพระเครื่องของหลวงปู่ทวดมีแต่ความรุ่งเรือง และใครมีไว้ไม่ตายโหงแน่นอนครับ